ครับผมก็ขอสวัสดีช่วงเช้านะผมอันนี้คือเช้าจริงๆฮะตอนนี้ 5:30 ครับผม ผมก็ได้เข้ามาในป่าอีกแล้วนะ เพื่อที่จะมาเก็บเห็ดครับผม ตอนที่ผมเข้ามานี่ฝนตกนะครับตอนนี้ก็ยังตกปล่อยๆเนาะก็ มีพี่ๆ FC คอมเมนต์ว่าอยากให้ผม พกในเรื่องของเสื้อกันฝนเนาะจริงๆผมมีนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเอามาใช้ในเสื้อกันฝนที่เป็นพลาสติกบางๆเนี่ย มันขาดกระจุยหมดแน่นอนนะครับสำหรับป่าที่ผมไปนะครับ ก็เลย ตอนนี้มันตกไม่หนักแล้วเนาะก็เลย ไม่ใส่ดีกว่านะครับผมไป เดี๋ยววันนี้ก็ลุ้นกันนะครับว่าจะได้เห็ดหรือเปล่าเนาะตอนนี้ก็ยังเช้ามากๆเลย แต่ว่ามันก็จะมีกลุ่มคนที่เขามาหากลางคืนนะครับก็ไม่รู้ว่าจะยังเหลือหรือเปล่านะครับผม ไปก็เดี๋ยวไปลุ้นกันครับผม นี่บรรยากาศเช้านี้ยังมืดครึ้มอยู่นะครับ นี่ มาถึงเจอเลยครับผม ละโงกขาวครับ นี่หนึ่งดอกครับผมแล้วก็ ผมมองเห็นตรงนี้อีกนะผม อันนี้ก็ละโงกขาวเหมือนกันครับ เห็นนะ แหกหมานครับผมสองดอกแรกนะครับ นี่เจออีกแล้วครับผม นี่การจะมาหาเห็ดเนี่ย ผมเลือกที่จะมาตั้งแต่เช้าเลยนะผม นี่ถ้ามาสายไม่เหลือนะครับเพราะว่าเดี๋ยว อีกหน่อยเดี๋ยวชาวบ้านก็จะขึ้นมานะผม ไปครับผมเดี๋ยวทีนี้ผมจะเดินขึ้นยอดเขากันนะครับผม นี่เดี๋ยวมองดูบริเวณนี้ด้วยนะครับ ฝนนี่มันเพิ่งตกตอนใกล้จะสว่างนี่เองนะผมก็ประมาณตีสี่นะผมตีสี่กว่าๆเนาะ นี่ตอนนี้มีฟ้าร้องด้วยครับ นี่ถ้าเกิดว่าฟ้าร้องหนักๆผมก็ต้องหาเพิงหินในการหลบนะครับผม โอเค ช่วงนี้ก็ ฟ้าร้องยังไม่หนักเท่าไหร่ไปได้ต่อครับ นี่อีกดอกนึงผม ดอกใหญ่ๆเลยอันนี้ ระโงกแน่นอนนะครับ นี่นะ ดอกสวยๆเลยครับผม ตอนนี้ผมขึ้นมาถึงยอดเขาแล้วนะครับ นี่ตรงนี้มีดอกเดียวนะไป เราไปต่อครับผม เมื่อกี้ก็สวนทางกับชาวบ้านนะครับที่เขามาหาตั้งแต่ ช่วงกลางคืนนะผม <laughs> โอเคฮะเดี๋ยวผมก็จะ ลองเดินหาดูเนาะว่าจะมีเห็ดดอกไหนที่หลุดลอดสายตาชาวบ้านจากเมื่อคืนหรือเปล่านะครับ จริงๆมันต้องมาตั้งแคมป์หาเห็ดนะครับหาช่วงกลางคืนเนาะมันถึงจะได้นะครับ แต่ว่า ก็อย่างที่ผมเคยบอกเนาะ ตอนนี้ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ผมนะฮะ <laughs> ทีมงานท่านอื่นเขา ไม่มาด้วยนะครับผม ถ้าผมจะมาคนเดียวมันก็ ไกลอยู่นะครับมันก็อันตรายเนาะอยู่ในป่านะผมก็ไม่อยากมาคนเดียวนะครับ ในช่วงกลางคืนนะ เอ๊ะไม่มีเลยหรือว่าชาวบ้านเอาหมดแล้วนะ นี่เพิ่งจะมาเจอนะครับผม อันนี้เป็นละโงกขาวแต่ว่าดอกเล็กมากครับ ไม่ใช่ละงากแน่นอนนะครับ เสียงไก่ป่าครับฟัง วันนี้ก็เดินมาไกลพอสมควรครับ เห็ดก็เพิ่งได้เท่านี้เองนะผม ไม่รู้ว่ามันไม่ออกหรือเปล่านะครับ นี่สภาพอากาศเนาะ อันนี้คือ 6:30 นะครับผม 6:30 เนี่ย ยังมืดครึ้มแบบนี้นะครับ วันนี้ผมคิดว่าน่าจะมืดครึ้มแบบนี้ทั้งวันนะผม ไปโอเค เดี๋ยวผมไปป่าด้านหน้าดีกว่านะผมป่านี้ เจอเห็ดละโงกเหลืองดอกเดียวนะผมเป็นดอกเล็กๆนะครับ จริงๆอันนี้ก็ พอแกงนะผมแกงกินคนเดียวนี่อิ่มนะครับ นี่ครับผม อันนี้น่าจะเป็นเห็ดพิษนะครับ ก็ลักษณะมันดูง่ายเนาะ มันจะเป็นลักษณะแปลกๆครับใช่ไหมมันจะมีเป็นเหมือน ละอองอะไรอยู่บน หมวกมันนะครับผม ก็เทคนิคของผมนะครับ อันไหน กินได้ไม่ได้เนี่ยผมไม่รู้นะ ผมจะ ใช้วิธีก็คือ อันไหนที่ผมไม่รู้ ผมจะไม่เก็บไปนะผม เทคนิคมีแค่นี้เองนะครับ ก็ลดความเสี่ยงในการที่จะ ได้กินเห็ดพิษนี่ได้เยอะนะผมวิธีนี้ <laughs> ก็คืออันไหนไม่รู้ก็คือไม่เก็บนะครับ อันนี้ไม่รู้เห็ดอะไรนะยังเป็นไข่ ก็เดี๋ยวไว้ภาคบ่ายครับ ถ้ามันยังอยู่นะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บนะครับ เห็ดผึ้งครับผม นี่เสียดายเจอแค่ดอกเดียวนะครับ ไปเดี๋ยวหาอีก ไม่ค่อยเจอเลยครับวันนี้แปลกมากครับ โอ้ <laughs> พอพูดแล้วก็เจอนะผม ปกตินี่มาไกลขนาดนี้มัน ต้องเจอเยอะกว่านี้นะครับ แต่วันนี้ไม่ค่อยเจอเลยนะ หรือว่าเห็ดยังไม่ออกหรือเปล่านะครับ แต่ผมมาหาเมื่อวานมันก็ พอมีให้เก็บนะครับ ตอนช่วงค่ำนะเพราะเมื่อวานผมมาแค่1ชั่วโมงนะครับผม ก็ได้พอแกงนะครับ แต่มาเช้านี้เนี่ยไม่ค่อยเจอเลย ส่วนมากที่ผมเจอเนี่ยมันจะเป็นดอกเก่าที่มันเปื่อยแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยสงสัยเห็ดไม่ค่อยออกนะ ผมสังเกตแล้วในป่าเนี่ยแทบไม่มีชาวบ้านเท่านี้ ก็เจอแค่ไม่กี่คนนะครับ ไปไม่เป็นไรครับ วันนี้ อากาศไม่ร้อนครับผม ก็เดินหาสำรวจไปเรื่อยๆครับ เผื่อได้เนาะ ได้เพิ่ม 2-3 ดอกก็ยังดีครับผม ตอนนี้ก็ได้ประมาณนี้ครับ ถ้าให้แม่ผมแกงกินก็ อิ่มนะผม <laughs> อิ่ม1คนครับ ปกติแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเห็ดมันออกเยอะนะผมมาบริเวณเนี่ยมันจะ เจอหลายดอกแล้วนะครับผม แต่นี่คือเดินมาตั้งแต่ฝั่งโน้นครับ กว่าจะมาถึงนี่เนาะไกลเหมือนกันนะครับ แทบไม่เจอนะครับวันนี้ นอกจากผมฝั่งนั้นไกลๆนะครับตรงภูเขาเนาะจะมี แนวเมฆนะครับแนวเมฆที่มันเสมอกับภูเขาเนาะ นี่แต่เสียดายนะครับฝั่งนี้ไม่มีนะครับ ถ้ามีน่าจะสวยมากเนาะโน่นฝั่งโน้นครับผม วันนี้ในท้องฟ้าครึ้มแบบนี้ทั้งวันแน่นอนครับจริงๆบรรยากาศแน่นอนมากนะ แต่ผมนี่ เลือกที่จะมา เข้าป่าหาเห็ดก่อนนะครับผม ก็ได้ไม่ได้ช่างมันครับ ขอแค่ได้มาเข้าป่าครับผม ส่วนมากนะครับที่ผมเจอมันจะเป็นดอกที่ มันเปื่อยแล้วนะผม อันนี้เป็น เห็ดพิษนะครับ ละโงกบนยอดเขานี่ไม่ค่อยเห็นนะครับรอบนี้เดี๋ยวผมจะ พยายามนะครับพยายามเดินลงไป ที่มันต่ำๆหน่อยนะครับผม เพราะว่าด้านบนผมไม่เจอเลยนะ นี่แล้วก็ตอนนี้ในป่ารู้สึกว่าจะมีแค่ผมนะครับบริเวณนี้นะ นี่อันนี้เป็น เห็ดที่มันเปื่อยนะครับผม อันนี้เป็นเห็ดตะไคร้นะครับ เป็นเห็ดที่มีกลิ่นหอมนะผมเวลาที่ เอาไปทำกับข้าวก็เขาจะเอาไปย่างผมย่างแล้วก็เอาไปตำน้ำพริกนะครับ แต่ดอกเมื่อกี้นี่มันแก่ไปนะผม ชาวบ้านน่าจะมาหาเขาไม่เอานะครับ โอ้ไม่มานเลยครับผมวันนี้ ไม่เจอเห็ดเลยนะครับ เมื่อกี้สวนทางชาวบ้านเนาะเขา รีบเดินไปทางนั้นเลยครับ สงสัยคิดว่า ผมเป็นเจ้าหน้าที่นะครับ เขารีบเดินมานะครับ สงสัยเขามาหาของป่าได้ของป่านะครับผม ส่วนเห็ดนั่นก็ วันนี้ เป็นอีกวันหนึ่งที่ได้ไม่เยอะนะครับนี่ได้เท่านี้เอง นี่ยังไม่เจอเพิ่มนะครับ เดี๋ยวผมว่าผมจะ ตัดลงฝั่งนี้ผม ลงไปหาที่ต่ำๆดีกว่านะครับวันนี้ ที่สูงในเห็ดน่าจะยังไม่ออกนะครับไป เดินทางไปสู่ที่ต่ำๆกัน ไปครับผม เดี๋ยวผมหาทางลงเขาแล้วนะครับ วันนี้สงสัยเห็ดมัน ไม่ออกที่สูงครับผม เมื่อกี้ไปตั้งไกลนะครับแทบไม่เจอเห็ดเลย บริเวณที่ ลาดลงไปนี่ก็ ไม่เจอเหมือนกันนะครับผม นอกจากไม่เจอเห็ดแล้วยังไม่เจอชาวบ้านนะสงสัยผมมาผิดจังหวะนะครับ โอ้โห เสียดายครับผม อันนี้มันน่าจะออกเมื่อวานถ้ามันบานหมดแล้วนะ เก็บไปก่อนครับ เพราะว่าวันนี้แทบไม่เจอเห็ดเลย นี่คือละโงกเหลืองนะครับ แก่เต็มที่แล้วผม มีตรงนี้อีก2ดอกนะครับ บางคนนี่เขาไม่เอาเลยครับผมแบบนี้ แต่ว่าวันนี้ผมก็ไม่มีทางเลือกนะครับเพราะว่าแทบไม่เจอเห็ดเลยครับผม ก็คงต้องเก็บไปก่อนฮะ นี่ครับผม สีขาวๆนี่คือร่องรอยดอกที่มันเปื่อยแล้วนะครับเป็นเห็ดละโงกนะครับผม แต่ว่าไม่มีดอกที่งอกใหม่นะครับ เดี๋ยวผมก็คงจะต้องวนกลับนะครับเพราะว่า เท่าที่หาดูเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีแล้ววันนี้เดี๋ยวตอนบ่ายค่อยว่ากันใหม่นะครับเดี๋ยวตอนบ่ายเนี่ยผมจะกลับเข้ามาอีกนะ ก็วงเล็บก่อนครับผมถ้าฝนไม่ตกหนักนะ <laughs> ช่วงนี้ผมก็ยัง ไม่อยากตากฝนเท่าไหร่ครับกลัวไม่สบายนะผม เพราะถ้าเกิดว่าไม่สบายเนี่ย มันจะต้อง ชะงักนะผมหยุดการทำคลิปเนาะ โอเค ไม่มีแล้วครับ ไป เดี๋ยวหาทางออกจากป่ากัน ดูดอกนี่ครับ เปื่อยแล้วนะ <laughs> เอ๊ะเก็บไปดีหรือเปล่าเนี่ย อ่ะเก็บไปแล้วกันครับผม แต่ว่า เวลาเอาไปล้างมันก็เปื่อยหมดนะครับ อันนี้ละโงกเหลืองนะ โอเคครับผมสำหรับช่วงเช้านี่ก็คงจะต้องขอตัวกลับก่อนนะผมเพราะว่า เท่าที่หาดูแล้วก็เห็ดยังไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับก็วันนี้ ได้ประมาณเท่านี้นะครับผมก็ส่วนมากก็จะเป็นเห็ดเก๋นะครับ ก็ถือว่า พอให้แม่ผมแกงกินอยู่นะครับ ก็นี่เดี๋ยวไปให้แม่แกงกินตอนเช้าเนาะ ไปโอเค เดี๋ยวขอตัวกลับแล้วผมตอนนี้ฝนหยุดแล้วนะตอนบ่ายไม่มั่นใจครับว่าจะตกอีกหรือเปล่า โอเคก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมจบคลิปนะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้ผมเดี๋ยวเราเจอกันใหม่เนาะ เดี๋ยวช่วงบ่ายจะมาแก้ตัวอีกนะครับไปโอเค เจอกันใหม่พี่นะครับสวัสดีครับ